สวัสดียามเที่ยงยามบ่ายครับพี่น้องครับ มาแล้วมาแล้ว ตุ้มโฮมกินข้าวมื้อนี้แกงหน่อไม้พี่น้องครับ บื้อโธ่ หน่อไม้ป่าหาเองครับ ไฟไหม้ป่า หน่อไม้หามาเอง แต่ว่าจารย์ร้อยนี่หาตัวนี้มาเองครับพี่น้องครับ เมื่อวานนี่ ดอกกระเจียว โอ้โห มื้อนี้ได้กินแล้วพี่น้องเอ๋ย นี่ครับพี่น้อง ได้หลายเติบอยู่เด้ เห็นว่าก็ดี เอ้า ทางไหนมาหยังทางนั้น ป๊าด ตำบักซั่วนะ
ตำมั่ว
โอ้ย ตำบักซั่ว ตำบักซั่วพี่น้องเอ๋ย พุ้นนะ นี่ที่เด็ดบัดนี่ นี่พี่น้องครับ ที่เด็ดครับ กับข้าวมันต้องตัวนี้ครับ ปลาแดกตอนพี่น้องเอ๋ยเนี่ย จ้ำเบะ จ้ำเบะเลยตัวนี้ กับลวกดอกผักกระเจียวเนี่ยเข้ากันปานหยัง แกงหน่อไม้ขอเซลใส่ใส่บาตรเนี่ย มาพี่น้องครับ กินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้องครับ บ่เที่ยงก็บ่ายแล้ว มาเด้อ มาเด้อ บัดนี้ เอา ขอเซลใส่ถาดนี่เด้อ ไปจังไหน ตำบักหุ่งเจ้าคือสั่นคนเดินๆ
คักขนาด
ใส่ล่ะเชฟไหม ไปใส่ล่ะ โอ้ มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ มา มา บัดนี้กินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้องครับ ข้าวงาย ข้าวเที่ยง ข้าวเพล ข้าวบ่าย ร่วมกันเบิดครับพี่น้อง มา บาดนี้ ข่อยสะลงนี่เลยได้บัดนี้ แกงหน่อไม้เนี่ย เนาะ เนี่ย สะลงนี่เลย พี่น้องหลาย เอาละครับ ตักนี่ลงนี่เลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย ผักขาได้นี่ ใส่ละพ่อใหญ่เกเอิ้นนะ อุ้ย ข่อยขี่รถผ่านมาเอิ้นเราอยู่ได้บ่คั่น เรายิ้มใส่ซื่อๆ ผู้เรามักแกงหน่อไม้ว่า พี่น้องเอ้ย ข้าวเบื่อไหมครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้โห สุดยอด ข้าวเบื่อกับผักขาพี่น้อง แกงหน่อไม้เนี่ย นี่สะลงนี่เลย โอ้โห เนี่ย ฮ้อนๆ ใหม่ๆ ครับพี่น้องครับ สาดลงพาเฒ่านะ มันจังเย็นไว จะบ่ได้เป่ายาก เออ เฮ็ดเอเล่เลยบัด เอา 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 ข้าวเบื่อนี่เหนียวๆ มันจะคัก จ่งไว้ในจักหน่อย เพื่อผู้มานำก้นสิบ่ได้กิน มา พ่อใหญ่ขึ้นมาเจ้า มาเด้อยายไหม มาเด้อ มาครับพี่น้องป้องปายครับ นี่จ่งไว้ครับ เทื่อมีคนมานำก้นอีก คอยตังงาน ดอกกระเจียวจารย์ร้อยไปหาเองเมื่อวานนี่นะครับผม เอ้า มาหยังล่ะ มาเด้อ มาเด้อ <laughs> มาฮ้องแฮงแต่หา หาสู่มาฮ้องแฮงแต่ข่อยตกใจ เอ้า บ่ใหญ่ ผักกระเจียว อันนี้มีหมกปลาด้วยๆ
ตัวนี้เขาฮ้อน
เอาพี่ก็ได้ ฮ้อนคือกัน ฮ้อนคือกัน
ฮ้อนจิ๊บเดียว
โอ้ย ตำบักซั่วใส่ละเบิดละบอกขึ้นมา ขึ้นมา
มันฮ้อน คันกับของฮ้อนเด็ดใส่กัน
มาพี่น้องครับ บัดนี้ แกงหน่อไม้
หากินเถอะ
ถาดบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ใส่ผักขาพร้อม หอมดีขนาดนะครับ มาซดแกงหน่อไม้นำกันพี่น้องครับ อุ้ย ครับพี่น้องครับ มาซดแกงหน่อไม้นำกันครับพี่น้อง บัดเนี่ย ทีมงานขึ้นมาจากไฮ่จากนาพี่น้องเอ้ย โอ้ คือมืดแต่มุมนี้ เอามุมนี้ก็ได้ครับพี่น้อง ซดแกงหน่อไม้นำกันพี่น้องครับ นี่ครับ โอ้ย ข้าวเบื่อยังได้มาเหนียวแต่ แกงหน่อไม้ใส่ผักขาครับพี่น้องครับ มามาขึ้นมาไป
มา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 ร่วมกัน
ครับพี่น้องครับผม
กันซ้ำร้อนๆนี่
แกงหน่อไม้ถาดบักใหญ่ครับพี่น้องครับใส่ละยายไหมออกมาเถินเจ้าน้อยหลานจะตื่นแล้วเนี่ยเอ้าตื่นแล้วตัวเนี่ย <laughs> ตื่นแล้วตัวเนี่ย พ่อใหญ่ก้าว ไปใส่พ่อใหญ่ก้าวพ่อใหญ่อ๋อนิ้วตื่นแล้วเนี่ย พ่อใหญ่อ๋อนิ้วตื่นแล้วบ่เจ้าอ้อยเอานอนต่อ จะบ่กวนเขาให้เขากินข้าวก่อน มาพี่น้องมาครับสดแกงหน่อไม้น้ำกันครับพี่น้องครับ แกงหน่อไม้ยามเที่ยงยามบ่ายบัดเนี่ย กินข้าวตุ้มโฮมพี่น้องนะครับผมส่วนซันส่วนซันบัดนี้ มาเด้อมาเด้อมาเด้อสุเรไปใส่ละโอ้สุเรบอกให้ว่าท่านมาอยู่ กินหลายกัดเสียบโคกเลยเขาเจ้าว่า แกงหน่อไม้เนี่ย นี่ครับพี่น้องครับ มา จำประเดก ดอกกระเจียวหาเอง <laughs>
โน่อ่อนนะผมโน่แก่ แกงหน่อไม้มันต้องโน่แก่ตัวนี้
บ่ลวกอ่อนบ่ สุดยอดสุดยอดโอ้ยยาวยาวยาวพี่น้องยาวอีหยังนี่มุกปลาคอบ่ตัวนี้ มุกปลาคอพี่น้องเอ้ย ผู้ใดล่ะมาเด้อมาเด้อกินแกงหน่อไม้เด้อ ได้ไหมก็จะแม่นานมา ไม่ก็จะแม่นานมาเด้อนี่ก็ดี ตำบักหุ่งแกงหน่อไม้ เข้ากันขนาดย่ำเที่ยงย่ำบ่ายพี่น้องเอ้ย มาสดเดี๋ยวค่ำก่อน บังใหญ่ๆ มามาพอดี ขึ้นมาพี่
ยะ
บักกะถินนอน มาเด้อมาเด้อ
มานั่งกับป้ามาหนูมา
มีผู้ใดละมาบัด มายังมาเนี่ยกินข้าวบ่ลูก กินข้าวบ่
กินน้อยกินน้อย
นี่แนวเสียบตัวนี้แล้วเนี่ย ปลาแดกจี้พี่น้องครับปิ้งปลาแดกใส่ใบตอง จำก็คักกันนะเบิ้งโอ้เขาเหนื่อยแล้ว จำจนเขาเหนื่อย ดอกกระเจียวหาเอง สดแกงหน่อไม้ ข้าวเบื่อเต็มถาดเลยพี่น้องเอ้ย
เอาวาง
เออ เอาเข้าไปเลย เข้าไปเลย
ดึงลงไป ดึงไว้บ้าง
มันหยังพ่อใหญ่คือเบิ่งคักแท้ <laughs> มาเจ้า เจ้ามา
โอ้ย ตายยังขึ้นแล้วมือเป็นแผล เฮ้ย
คือมืดแท้มื้อใด เออ ว่าน่ะ มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวเด้อ ผู้ใดหาซื้อบักคูนบ่นั่น ป๊าด บักคูน บักคูน บักคูนแห้ง
ขี้เกียจไม่โลละ 300 ไปครับ
โอ้ย เพื่อสิครบโลเนาะสู อย่าไปหาเด้อ เพื่อสิครบโล
นี่แล้วบักหลายหนึ่ง
อย่าไปเอา อย่าไปเอาไว้ มันกินแมงไม้แมงไหลนะ
ครบโลแล้ว เพราะว่าเซาซื้อเลย ซื้อเกียม
อย่าไปหาเก็บเด้อ ขี้เกียจนี่เด้อ เอาไว้มันกินแมงไม้ อนุรักษ์ไว้เนี่ย
ก็เหลือแต่หน่วยงามๆ คุณก็ได้
มันบักคูนกับหน่วยแก่ๆ มา ยุบตำบักหุ่งพี่น้องบัดนี้เฮา
เอาไปของขัง
สุเลยออกให้ว่าท่านมาอยู่พี่น้องเอ้ย นะครับ ตำบักหุ่งก็แซ่บ ปลาแดกก็แซ่บ
นกไปไหน
เอาไม่ สีกในปลาแดกตัวนี้ เอาลงนี้ ของแท้ ของแท้
มันมาอยู่
ตัวนี้เอาลงนี้ พอจะแปะสีก อื้อหือ
นัวดีจ้ะ
นัวขนาดจะว่าปลาแดก ตัวใหญ่ๆ มันหยังพ่อใหญ่ เจ้าคือเบิ่งคักแต่พ่อใหญ่ <laughs> หลานสงสัยพี่น้องครับ เอ๊ะ พ่อใหญ่หลอยเฮ็ดหยังหวา ว่าซั่นว่า กินข้าว กินข้าวสู่พี่น้องเบิ่งเนาะ หมอนี่เด้ซั่น หมอนี่ดูดนิ้วอย่างเดียว หมอนี่ ฮัลโหล ผมหมอนิวครับผม <laughs> นิวครับผม อยู่ในอู่ครับผม ไปฉีดยามาบ่ลูก
ฉีดวัคซีน
มาพี่น้องมาตุ้มโฮมบัดนี้ เออ นะ ลูกหลานพ่อใหญ่แม่ใหญ่เต็มนะครับ อีสานบ้านเฮาพี่น้องครับ วิถีชีวิตอีสาน แต่งพาข้าวกินนำกันนะครับ คันฝรั่งเพิ่นบ่กินคือเฮาตั๊ว ฝรั่งเพิ่นกินเฮือนไผเฮือนมันนะครับ อีสานบ้านเฮานะ โอ้ กินตุ้มโฮมกัน บ่ต้องห่วงพี่น้อง ลูกเต้าเราขอเต็มทิพย์เต็มแดน สดสดสดบัดนี้
มาอีกแล้วจ้า
ถ่ายกล้องมือหนึ่ง ถ่ายกล้องมือหนึ่ง กินข้าวมือหนึ่ง พี่น้องเลยบ่สะดวกปานใดนะครับ อาจสิลายหูลายตาแหน่เด้อ ผู้อันรับชมเบิ่งคลิปนี้นะครับ พี่น้อง จากเบิ่งวิถีชีวิตบ้านๆ นะครับ แกงหน่อไม้ แกงเปรอะ ซ้ำแกงเปรอะตัวนี้มีแต่ข้าวเบื่อ
บ่มีอัน บ่
ข้าวเบื่อบักอย่างคักเลยนี่ เหนียวตุ้ยๆ พี่น้อง เด็กน้อยได้กินหยังเด็กน้อยอ่ะ นี่ครับ โอ้ เฮีย เฮีย
กินหมดเฮา เอ้าเล่นพักละมอน
ขึ้นมาแม่เจ้าหาหมองขึ้นมา
เป็นไงล่ะอ๋อนี่ลุงไง
บ่ลุกหรอก
มันกินเลย
เอาไปเพราะนั่นแหละคือเบื้องข้าง
เอ้ยเอ้ยเอวเห่าอยู่ เออ ไม่ใช่ไล่เห็นเลยเนาะ ไม่ใช่ไล่เห็นเลยนะเนี่ยนะ
เบ๋เราจงใจอย่าง สงใจ
คนหลายๆอ่ะ
จะให้ทำอะไรวะ
คนหลายๆคนหลาย
ไม่เคยลุงแดง
ๆคนหลายๆคนหลาย
ผมตบบ่ตบเป๋เขากลัวนั่งอยู่
ๆโอ้ยหนึ่งปลาคอคักว่ะ จำหนึ่งปลาคอได้ละเว้ย
จำปลาขึ้นแสบเลย
หนึ่งปลาคอ
มันสั่งเขาเถียงกันสั่ง
ดอกกระเจียว งามๆพี่น้องเอ้ย ดอกกระเจียวไปเก็บมาเอง
เด็กเรื่องเศร้ากูมากกระปวด
โอ้ ครับครับพี่น้องครับ ใกล้สิเบิดแล้ว
เบ้บ่ได้ เป็นหยัง
มาซองเบิ่งกล่องกระเบี้ยแล้วว่างั้น เอ้ามาจะใช้ไอซี อ้าวไอซีเป็นหยังวะเนาะไอซีเนาะบ่กินข้าวน้ำหมูว่าไอซีเนี่ย
กินคิวว่ามันเนี่ย
จำแต่ปลาแดกเนี่ยแปะๆอยู่นะ หอมดีพี่น้องเอ้ย จ้าเหรอ น้องหยังครับน้องเฟิร์น มาพ่อใหญ่มาโอ้พ่อใหญ่มาพอดีพี่น้องครับ มามามาพ่อใหญ่มาพอดี
มันบ่กินบ่
ตูดมาตูดมา มามาพ่อใหญ่มา
น้ำไม้นี่ละน้ำไม้บ้านนี่ละ
บ่ใส่ดอกเสือมันฮ้อนมาจังซั่นล่ะรถ
น้ำไม้ปลูกนี่ละ
มึงจะบอกนี่ว่า
เอาเนี่ยลูกบ่ลูกลูกบ่
ห่วยเลย
โอ้ย พี่น้องมาร้ายแล้วบัดนี้
เราก็เห็นบ่
แซ่บอยู่พี่น้องแซ่บอยู่นะครับแกงหน่อไม้ สุดยอดตุ่มห่มนะครับอยู่กลางบ้านนะครับบัดนี้ มากินข้าวกินน้ำกันนะครับแกงหน่อไม้ตำบักหุ่ง สวดสาดฟาดบึ้ม หิวน้ำแล้ว โอ้ย เอาดึกดึกดึก ใส่ได้น้องน้อยมาแล้วบ่น้องน้อยอะ
โอ้ยมัน มาหลายจานเก็บแล้ว
เอ้ย เอ้ย โอ้เดี๋ยวสู่อีกก๊อกสองพี่น้อง เพชรบักพริกหลอครับใส่บักพริกหลอครับมันเพชรเนี่ยยัง
ไอ้บอกคนยัง
เอ้ายาวยาวยาวบัดนี้ โอ้ยคนหลายๆบัดพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่เอ้ย พ่อใหญ่บัวคือหนาใหญ่แต่เต็มกล่องเลยเว้ยกินน้ำเขาบ่เนี่ย
โอ้มันทำไม่เงินลอย
ว่าไงน้องๆเนี่ยใครขโมยเงินร้อยไปไหนผู้ใดขโมยเงินร้อยยกมือขึ้น ไอซี่ขโมยเงินพ่อแม่นบ่ เอามาใส่เงินร้อยเอามาใส่ โอ้ยมาแต่เก่า บ่พ่อแล้วพ่อแล้วร้อยหนึ่ง มูเจ้าเสียวไปซื้ออีหยังไปหาซื้อเหรียญเด้อ เบิดมือเบิดเว้นเพื่อสิฮอดค่ำฮอดมืดเบิดผู้ละร้อย200หาเงินบ่ทันเปลี่ยนจะฟ้าเอา นี่อีกผู้หนึง <laughs> มัมมัมมัม เออ ตักอีกได้ไหม ขอจงไว้เทื่อคนบ่ทันมาว่างั้น
เมื่อหลายเพิ่นอัน น่าจะมี
ยายสมบ่มาดอก ข้าหลานน้อยเรา
ไปเอาบอล
ป้อนข้าวหลานก่อน ข้างนอกเนี่ยคิดโพด
โอ้ย สิพากันไปซื้อหยังแลกเงินนั่น ชาเย็น เงินก็หาบ่ทันเป็น ใช้ดีดีเนาะ <laughs> นั่นไอ้ออนิว ออนิวได้ยินแล้ว <laughs> ก้าวนอนบ่
บ่ละ เล่นอยู่ไหน
อายุบ่นี่
ยังเบิ่งมาแล้ว
แนมนำอยู่เด้อนั่น ถือกล่องไปใส่กันแนมนำอยู่เด้อหั่น หน้าใหญ่ บักหน้าใหญ่ พี่ อยู่พี่ อยู่พี่
เอา
ตำบักหุ่งโอเคเลย ตำบักหุ่งนี่ ขอยยุบข้าวปุ้น เดี๋ยวข่อยเซามีแฮงก่อน ข่อยสิไปยุบอีกอยู่นี่
ยายแก้วผู้ตำ
เต้ โอ้ แม่ อสม. แก้วเป็นคนตำ แกงหน่อไม้ถาดพี่น้องครับ มีแต่ตำบักหุ่งถาดนี่ แกงหน่อไม้ถาด
ส่วนมาแม่
ปลาแดกปิ้งได้พ่อใหญ่นั่น <laughs> ปลาแดกปิ้ง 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 ปลาแดกปิ้ง
ตำบักหุ่งแม่นั่นนี่
โอ้ย แมงวันนะ
เราเลยเนี่ย
นี่ตำบักหุ่งนี่ก็ใส่อยู่นี่ เห็นบักกะถินอ่อนมาแล้วก็สิยุบอีกอยู่ ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งจักคราวก่อน แกงหน่อไม้ถาดสิเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เบิดแล้วบ่ไหม้คือบ่ขวมหม้อโลด
มีแต่ข้าวเบื่อ
นั่นละมันเหนียวดี เอ้า ผู้ใดมาแต่ไสเนี่ยมาตำศอกกัน บัวหาย บัวหาย
น่าจะได้มา
อ้าว หมอนั่นกินหยังหมอนั่น
หน้ามึงยังได้มาโพดนะหำ ฮะ คนยังได้มีแต่หน้า
สดแกงหน่อไม้ใส่ปากให้แน่เนี่ย สิไปไสบัดนี้ ตอดๆ ไปไสบัดนี้ ไปหายายไหมบ่
เอา
โอ้ย เสียงจำปลาแดกจนแค่สะเทือน มา สิยุบตำบักหุ่งอีกจักบาทก่อน แซ่บตำบักหุ่งนี่เด้อนี่
นี่ดอกกระเจียว
แกงหน่อไม้กับเขาท่าครับ มันเหนียวดี แกงเปรอะ แกงเปรอะ
มันมีบอนเปล่า
ผักกะแยงบ่มีอยู่เนาะ ยามนี้เนาะ ผักกะแยงแห้งเบิดแล้วบ่ยาย แต่ใส่ผักขาก็โอเคอยู่ดอกมา
ได้ปิ้ง
ปลาแดกปิ้งพ่อใหญ่
ก็บ่ปิ้งลูกกันนะ
นัวนัวนัว
พวกเราเจ้า ถ้าไปซื้อ
โอ้ย ก็ข่อยซื้อมาแต่เขมราฐนั่นเด้ ปลาแดกตอนใหญ่ๆ นั่น อันเดียวกันบ่ ปลาแดกตอนใหญ่ๆ นั่นน่ะ
ซื้อมาให้ใครซอง
น้ำยายสมยังบ่บุนี่ คือว่ายังสองปุกพุ่น ข่อยซื้อมาเทื่อละสองพุ่น เขาขายแพ็คคู่แหม สองกระปุก 250 บาท ปลาแดกตอน
120 แล้วให้
โอ้ย นัวขนาดจังวะ บ่เป็นหยังดอก เขาเจ้าบ่เปลืองชูรส <laughs>
ข่อยก็ยังเคยมาซื้อพวกอร่อยบ่มีนะเราอะ
เอาสดสดดึกดึกเนี่ยไปละบ่เด็กน้อยบัดนี้เด็กน้อยไปละบ่เด็กน้อยนั่น พ่อใหญ่หนาใหญ่ ไปไปไป
ปลาเข้ากับช่องดู ค่ากับผู้เขาอีก20 บาท
เขางานเขาค่ากับพุก
ผมจะไปแล้ว
ปลาแดกปลาแดกสิได้ราคา300 350นี่มันสิได้หยังสิได้ ปุกบักใหญ่นั่นมันปุกน้อยๆบ่ว่าดอก
ปลาสองโลได้
ค่าเฮ็ดอีกเด้บัดนี้
โลนึงนี่ละ
เออ พอราคาเฮ็ดค่าเมื่อยเจ้าของนี่แหละ <coughs> โอ้ยสวรรค์มากระถินอ่อนพี่น้อง มายุบตำบักหุ่งอีกก้อนบัดนี่
ขายถือ
ก๊อกสองพี่น้องครับ เอาคลิปนี้เอาสักก้อนเอาซ้ำนี่สักก้อนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กินข้าวอยู่บ้าน นะครับ ตุ่มโฮมพี่น้องสวดสาดฟาดบึ้มแกงหน่อไม้ ใส่กระเบือหลายๆนะครับ แสบนัวกันอยู่เฮือนอยู่ซ่านนี่แหละพี่น้องมื้อนี้นะครับผมบ่ได้ออกไปไสค่ำๆจังสิออกไปหา ว่าสิไปหาเลาะ หาแนวกินแนวอยากอีกมื้อแลงนะครับ
ปลูกมันที่
ช่วงนี้ปลูกมันอย่างเดียวช่วงเนี้ย
เขาจูนี่ถือโต๊ะ
นะครับ
ก็คือ
อ่ะจวดจวดพี่น้องครับขออนุญาตบาดคำจบคลิปเท่านี้เนอะแกงหน่อไม้ถาด จัว